เลยวันนี้ทำอีกแล้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อเครื่องแน่นๆ จุกๆ by Yingkhem นะจ๊ะ Beef and combination Thai beef and combination. Here it is. Okay, time to eat. Okay. เครื่องแน่นๆ โอ้ เห็นไหม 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 ลูกชิ้น อืม เครื่องในวัว is beef. All the beef combination is so yummy. Mm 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 Look. Ooh, tripes. Ooh, just a bit of chili. This is beef spleen. เขาเรียกว่าม้ามเนอะม้ามอ่าผ้าคีริ้ว กระเพาะรังผึ้งก็มา ตับวัวก็มีฮะหางวัว oxtail หางวัวก็มาค่ะ ลูกชิ้นเนื้อ อร่อยอร่อยมา ชิมหน่อย น้ำซุป อืม I made and bed cook by me, eat by me, appreciated by me, by myself. Okay. ทำเองกินเองนะเกรงพอฮะ